ท่านผู้ชมครับ บ้านๆเลยครับท่านไม่มีการเสริมแต่งเนาะ ยังไงอย่างนั้นนะบุญรักษ์ คลองมิ่งครับผม 0818787089 ครับ กำลังร่อนมูลไส้เดือนครับท่านชม มูลไส้เดือนนะครับ วันนี้สดชื่นที่สุดในโลกเลย ตื่นขึ้นมาเป็นอะไรโล่งมากนะชีวิตโล่งมาก เหมือนกับอยู่ในโลกนี้แบบสุดๆเลยนะครับ คิดดูอะ กี่กะละมังเนี่ย ซ้อนสองซ้อนสองเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงเลยวันนี้ นี่คือการร่อนมูลไส้เดือนครับท่าน เดี๋ยวส่งวันนี้ 200 กิโลนะพี่น้องนะ สนใจ 0818787089 ตัดมาดูตั๊กแตนพี่น้องครับ อยู่ไม่ห่างกันเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตั๊กแตนนี่เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อยแล้วก็ม่วน เอาท่านดูเขาสินี่ เมื่อคืนนี้ให้เต็มโรงนี้เลยนะครับ ไม่เหลือเลยพี่น้อง หมดแอร์แซงโน่นนะดูดิ ตั้งใจจะทำเป็นเหมือนกับคอนโดให้เขาขึ้นไปกินนะ ดูสิครับ เหลือแต่กลางพี่น้อง มันเป็นตาเลี้ยงอีหลีได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้ต่อ เลี้ยงไว้ม่วนๆก็ได้ นะ เลี้ยงครับเลี้ยง ราคงราคาอย่าไปสนใจมัน นู่นเขาจะรอรับแสงแดดแล้วครับพี่น้องครับ 0818787089 สวัสดีครับ